เมื่อวานเพิ่งทำ quest Aquaman มานะวันนี้มาในมาดเข้ม Aquaman เจ้าแห่งสมุทรสงคราม เดี๋ยว มันมีท่าไหนเหมาะกับ Aquaman บ้างวะเดี๋ยวโพสเท่ๆ เนี่ยโอ้โหเนี่ยสุดๆไปเลย
ทำไมตาเราแบบ ดูลอยมาก
<laughs> ตัวตนของ Aquaman
เอิม ว้าว แมปสว่างมาก
เฮ้ยไปนี่ดีกว่าสวิตตี้แซนไปสวิตตี้แซนไป let's go let's go
สวิตที่แซน
คือเพราะเมทิวซังเปิดไมค์
<laughs> โหดเลยใช่ไหม
ชนะเลย ใช่
เอ้ยแต่ทำไมนึก อ๋อเมื่อกี้มันบอกว่าแบมแบม ว่าเขาปิดหรือเปิด
ปิดแล้ว
ไอ้รูปูมันกลับมาแล้วนะ ตรงชายหาดอะ
หา
ไปตรงนู้นดีกว่า ทันไหมโอเค โอ้ ได้อ่านน้ำเงินเลยกล่องแรก
อืม
แต่ลูปูหายากมากเลย
ก็เหมือนเดิมนะหายากเหรอ
ติมันเดินเดินไปมันจะเจอเลยไงพี่อันนี้ไม่ค่อยเจอเลย
ใต้สะพานอะไรเงี้ย
ตาลอยอะพี่
สะพานแขวน
อันนี้
มันไม่นานนี้ยังไงมันต้องนานนี้
ได้ได้ไม่อยากให้ โต๊ะกันพี่
เดี๋ยวมีฟิวมาฟังเปิดไมค์ขึ้นมา
<laughs> เมื่อก่อนมันจะแบบต้องมีช่องหนึ่งเอาไว้สำหรับ RPG ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันหายากอะ RPG อะเนี่ยโหคิดถึงมากเลยอยากได้ มันก็คงจะดูแบบโหดเกินไปเนาะจากซีซั่นที่แล้ว RPG มันดูแบบมันดูโหดร้ายสำหรับผู้เล่นใหม่
ไม่มี ใครมีก็ดีพี่ไม่
ซีซั่นนี้ไม่มีเลยเหรอ
อันนี้ก็นั่นแหละที่ drop จากแก๊งบอทอะนานๆมันจะเจอที
หายากพี่
อื
หายาก
แต่ใช่ไหม
ม
คือถ้าแบบคนเล่นเก่งๆเขาแบบสร้างกั้นทันใช่ไหมแต่บางทีแบบว่า มือใหม่อะสร้างกั้นไม่ทันอะไรเงี้ยแบบ คือ RPG อะมันยิงไม่ต้องโดนก็ได้อะมันแบบยิงลงพื้นอะมันก็ splash damage จับไปแล้วจับจับจับ
กำลังไปพี่ขอเวลา 5 นาที
ปาร์ตี้ปาร์ตี้น้ำยาปาร์ตี้น้ำยา5 นาทีเลยเหรอ
5 นาที
วงมาตายกันก่อนพอดี Run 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 Forest run วิ่งเลยวิ่งแบบพี่ตูนเลย เฮ้ยจ๋าก็มีมานี่ว่ะโหมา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 ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ เออ เออ เออ
<laughs> เต็มแล้ว
เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะพี่มีสติ ไม่งั้นก็ใช้ฟรี เป็นเราเคลี้ยงไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ตัวให้ผมถือไว้ก็ได้นะ
คือถ้าจ๊ะมันเคลี้ยงก่อนเป็นคนแรกนี่ เราคงเคลี้ยงช็อตสุดท้ายไปแล้ว เฮ้ยเหมือนพรุ่งนี้จะมีรถมาแล้วนะไม่มั่นใจว่ะ
จักรยานนะพี่
อืม
รถยนต์เนี่ย
รถจักรยาน
เออ ไม่แน่แพทรถยนต์อาจจะมานะพรุ่งนี้เห็นแบบเห็นแวบๆ
อ้าว
เห็นแวบๆอืม
ก็ต้องอัปเดต
ใช่ครับ ใครมีช่องว่างก็ถือยานะครับตรงนี้
อะไรเธอเก็บเลย
เราไม่เหลือที่แล้วอะ
เราเหลือเก็บให้
อ่ะ
นี่เธอพกอะไรมาบ้างเนี่ย
เราพกปลาสีฟ้า
โอ
ปฐมพยาบาลเล็กใหญ่
้
flare gun
เล็ก
มีปืนอยู่กระบอกเดียว
เล็กเล็กนี่ไม่ต้องก็ได้มั้งเอาใหญ่อย่างเดียวพอมั้ง อันนี้จับจะเอาหรือเปล่าเนี่ยลูกซองเนี่ยยืนเล็งๆเนี่ย
เคเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมอัพมาเอาปืน
โอเค
เคเค
อัพไม่ได้
ผมอัพปืน ชนะอีกแล้ว เลทนี่ 0.99
เลทอะไร
win rate
อ๋อ
0.99
หืม
อีก99.1
จ้าบบอกว่ามันมีเคล็ดอยู่จ้าบมีเคล็ดขัดยอกเวลาที่แบบว่า
คือ
อัพปืนแล้ว win rate มันจะเพิ่มขึ้น เป็น 0.99%
วินเลท
ใช่
อัตราการชนะ อัตราการชนะจะเพิ่มขึ้นเป็น 0.99% เงี้ยล่ะ
อืม
เนี่ยอย่างเยอะ
<laughs> แล้วปกติมันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
ปกติมันต้อง99จุด
โอ้โห
อะไรพี่อันนี้มัน0.99นะพี่มันน้อยเลยนะ
นี่โอ้โหต้องวิ่งเข้าไอออเทนออทอริตี้หรือเปล่าโอ้ย มีเสียงปืนคำราม ทางไหน60ป่ะ
ข้างหน้าเนี่ยมีคน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหชาร์จมาเลยเอาชาร์จมาเลยว่ะ ชาร์จมาเลยว่ะเฮ้ยเราไม่ได้ชาร์จนี่ว่ะชาร์จทำไม น็อกน็อกน็อก เพื่อนเขาอยู่ไหนเอ่ย หมดแล้วว่ะเขาตายแล้ว เฮ้ย
อีกตัวงพี่ในบ้าน
ยิงใครในบ้านเหรอโอเคโอเคโอเค
ไปพี่
อ้าวตายแล้วนี่โอเค
สุด
แหม
หมวก
ยอด
ชาร์จมือไวไม่ใช่บอทด้วยนะใช่ไหม โอ้
ไม่น่าใช่บอทมั้ง
เออชื่อไม่บอท
น่าจะคน
ชื่อไม่บอท
แต่ผมมาบอท
<laughs> เฮ้ยเธอจะเอาป่ะ SMG ม่วง
เอา
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งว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 ง <laughs> วิ่ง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 
วงมาไม่รู้ตัวเลย
ต้องสอนภาษาไทยเมทิโอป่ะเมทิโอซัง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่ง is run วิ่งวิ่ง is run <laughs>
วิ่งกับพี่ตูน
running is วิ่ง in Thai สอนเมทิโอซังทีละคนละคำ <laughs> เมทิโอบอกเอาอังกฤษให้รอดก่อนไหมเอาภาษาไทยมาใส่หัวอีก
คือที่ผมสั่ง สั่งเข้านี่แล้วพี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอ้ยแต่เขาใช้ 555 บ่อยแล้วนะเมทิโอซังอ่ะเขาใช้555บ่อยแล้วนะ ไม่เห็นเปล่าเออ สอนภาษาไทยมันภาษาไทยเหรอ555เนี่ย
อืม
ก็ภาษาไทยอ่ะนะ
ไทยนั่นแหละ
พี่เป็นอังกฤษมันก็อังกฤษนะพี่
ไม่คือ
แต่ไม่โทรสั่งเอา
มีแต่คนไทยที่ใช้
ภาษาอื่นเขาไม่ใช้ไงเออมันคือภาษาไทยนี่แหละภาษาอื่นเขาไม่ใช้ไอ้เลข5 3ตัวเนี่ย
โอ้ย
อู้
ไปไหนจ้าจะไปไหนเนี่ย จะไปไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆพี่ตอนเนี้ย
สร้างเนี่ย <laughs> อ่ะไป ไป ไปด้วยไปไหนไปด้วย
เอาไปเราขึ้นไหมพี่ขึ้นไหม
ไป ไป
ไปไหนกัน
หมดยัง <laughs> หมดยังโอ้โหแล้วสร้างทีละสองแผงเลยเสียดายไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลด์มาแล้วมันพัง
ย่าง กันตกพี่
เฮ้ยแล้วพี่ถลายมาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว วงไม่ได้มาทางนี้เลยนี่หว่า
ติ๊กผิด
เจอเหรอเจอเหรอเจอเหรอ
ไม่ผมติ๊ก zipline มีโทรสั่งก่อนจะวิ่งอ้อมไง
โอ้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 
อุ้ยโดนแล้ว
W W W แฟกแฟก เขากำลังจะนอกวงแล้ว ดักเลยมันมีทางมาทางเดียวด้วยนี่ ในบ้านหลังนี้ ชาร์จเลยไหมชาร์จเลยดีกว่าอย่างงี้ เขามาได้ทางเดียวอยู่แล้ว สวัสดี เอ้
ระวังตายนะ
ยตายแหมฟินฟินโอ้โหเราก็เสียเกราะไปเยอะมาก
มีเกาะไหมพี่
มีอยู่มีเกราะใหญ่ อ้าวแล้วเดินทำไมเนี่ยเสียเวลาไหม เฮ้ยเดี๋ยวจับเอานี่ก่อนจับกินนี่ก่อนจับกินก่อน
มีอันเดียวเองอันเนี้ย
ไม่เป็นไร เฮ้ยเอาเฮ้ยผิดเดี๋ยว ปาระเบิดอีก
มันเป็นเรื่องตลกเลยทีนี้
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจริง
ฆาตกร
อะไรกันอ่ะ
เกือบเป็นฆาตกรแล้ว ระเบิดเฉย
จะใช้ถังสเปซนั่น เครื่องกระเนตเอ้ยเครื่องระเบิด โอ้โห
ชอบความเจ็บปวดใช่ไหม
ดียังมีสติ
คือจ้าจะไม่เจ็บแต่พี่จะเจ็บ
พวกชอบความเจ็บปวด
เฮ้ยคนเหรอ โอ้ on the mountain โอ้ยิงไม่โดนว่ะ sorry อยู่ข้างบนเลยยังอยู่เลย โอ้ย มีเพื่อนเขาด้วยป่ะ
ตึกจะในเลสซิเลส
เอาเพื่อนระเบิดมา จะยิงเขาได้ไหมเนี่ยเหมือนเขารอเราอยู่เลย อุ้ย โดนอยู่สองที แคกแล้วป่ะแคกแล้วป่ะเหมือนแคกแล้วนะ เสียง เลือดขาวแล้ว26 no shield no shield จะชาร์จนะ คอยไปเจอ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยยังอยู่ในนี้ป่ะมันจะยังอยู่ในพุ่มหญ้ามันจะยังอยู่ในพุ่มหญ้า หรือเปล่านะคุยกันไปก่อน เอ้าระเบิดมันตกไปนู่นอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ยยังอยู่ในพุ่มหญ้าในหญ้า in the bush โอเค nice
ไอมีเกาะข้างหลังพี่
มีก่อเล็กแป๊บแป๊บ
เขาไม่มีเลย
เฮ้ยโหเธอหน่วยสัมภาเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่สรรพากรนะมันภาษี หน่วยเสบียง เฮ
เฮ้ยมีคน้มา
ย
โอ้โหโดนผมแล้วคนเดียวคนเดียวคนเดียว คนละ
เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่คนเดียวแล้ววะจ๊บ
พี่
อุ้ย ข้างหลัง
ไหนแล้ววะ
ข้างหลังสองคน
เฮ้ยกระสุนหมด เออ
ชอบความ
ว้า
อัดมาเลย
วอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงลูกอย่าเพิ่งยิง
เอาไปหาพี่ละ
โอ้โห เอ้ามาใส่แม็กซ์ตอนนี้ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นค่อยๆยิงค่อยๆยิง
สองคนเลย
เอ้ามันใส่แม็กเลยตอนนี้วะเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดนเลย <laughs> ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ตลกจัง
เอ้ยแล้วขาวแล้วขาว เอา มีอีกป่ะ ยังเหลืออีกป่ะ
น่าจะเหลือคนหนึ่งมั้ง
เฮ้ยยังเหลืออีกป่ะวะ เดี๋ยว คือปกติไม่ได้ใช้ AMG เลยไงใช้ลูกซองเดียวแล้วอัตราความแม่นยำนี่คือแบบอนาถจิตมาก
น่าชุบไม่ได้แล้วพี่อยู่นอกวงอ่ะ
โอ้ เสียงแป๊บๆ โอเค I see you
ไงข้างหน้าพี่
เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อือหือ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เหมือนกัน
พี่ยิงผิดปืนมาเนี่ย
เร็วมากเลยอ่ะ
เขาคงจะไม่ไหวกับปืนลูกซองชาร์จเขาแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
สั้นนะพี่ทำไมเหลือแค่นั้นล่ะ
พี่ยิงไม่ผิดหรอก พี่จะยิงไอ้นี่อัดเขา โดนไหมวะไม่โดน
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ไม่โดนวะ
โดนอยู่นะเขาก็เจ็บ
คือพี่อยากได้ลูกซองมากเลยอะ โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยมีอีกเหรอ
นี่ไม่มีหรอกพี่ทำได้
เอากระสุนหมดโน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  โอเคน็อกมันมีอีกมันมีอีก
อีกตีหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยกระสุนหมดจริงว่ะเหลืออีก8
พี่คนละตีกัน
นัด ย่องก่อนย่อง
ไม่รอดแล้ว
เฮ้ยปืนเขา
เอา
นั่นไงกระสุนข้างหลัง
เก็บปืนเขา โอ้โห
ตีกันแล้วเนี่ย
เอ้ยน็อกน็อกน็อก เฮ้ยเขากี่ตีวะเขากี่ตีกันแน่วะ
มีอีกตีหนึ่งมา ตีสุดท้าย
ขอพักแป๊บพักแป๊บให้เขายิงกันเองก่อนเออดีดีดียิงไปยิงไปเออดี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 
เหลืออีกสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อุ้ย ยิงผ่านช่องเลย
มีอีกไหมเนี่ย
กระสุน
ไม่มีแล้วใช่ไหม
สบายแล้วพี่
โอเค
ของเต็มไปหมด
โอ้ โห airdrop อยู่ตรงหน้าด้วย เฮ้ยนี่เราอยู่ในวงด้วยดีกว่า
เหลือคนเดียว
เฮ้ยโอ้โหปืน
ทอง
นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่เฮ้ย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 
นี่ไงข้างหน้าพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเดี๋ยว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 
ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยเอ้ยซ้ายซ้าย
เอ้ ย
เอ้ย
โอ้โห โคตรเกร็งกูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย แหม คนสุดท้ายเป็นบอทใช่ไหม เหมือนคนสุดท้ายจะเป็นบอท
จริงเหรอ
เมื่อกี้เนี้ยไม่มั่นใจต้องดูชื่อแต่ดูเขาไม่ค่อยกระตือรือร้นอะ ถ้า <laughs> เป็นคนเราอาจตายไปแล้วคือแบบว่าลนลานมาก